โอ้กระสอบ เฮ้ยป๊าป๊าถ่ายคลิปมาเร็ว เฮ้ย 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 มา มา เฮ้ย รอด้วย รอด้วย อ้าว ไม่ได้ตั้งมาไม่ทัน กาก เฮ้ย รีบมาดิ จะปิดกล้องแล้ว ยัง ยัง ยังไม่ถึงเลย มาดิ มาดิ เฮ้ย นี่ไง
เอา
เออ เล็บขูดกู
เหยียบออกแล้ว
วิ ออก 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 มาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า เฮ้ย กระโดดโคตรไกล ตรงนี้เป็นที่กระโดด เฮ้ย เฮ้ย ตั้นกระโดดดิ ไอ้ตั้นไม่กระโดดหรอ
ไอ้ตั้นขึ้นไปเอาเสื้อให้หน่อยไป ลุกไป ลุก
โอเค
ไปเลย ไปเลยตอนนี้
เฮ้ย กระโดดต่อ
ระวังมันลื่น ระวังมันลื่น
หนึ่ง สอง สาม โคตรไกล